สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำมาอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ อ้ำก็มาอยู่ที่ MK นี่เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอ้ำก็จะหิวหิวแล้วนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่าอ้ำสั่งอะไรบ้างนะคะ เมนูในวันนี้นะคะอ่านะคะก็อ่า เมนูแรกเลยนะคะอ่าอ้ำก็อ่านะคะสั่งนะคะนี่นะคะ เป็ดนะคะอ้ำก็สั่งเป็ดนะคะอ่าหนึ่งจานนะคะสำหรับอ่ามื้อนี้นะคะ ใครที่ชอบทานเป็ดนะคะ ก็มาทานกับอ้ำได้นะคะ แล้วก็อ้ำก็สั่งนะคะนี่นะคะอ่าเมนูอ่าผักรวมนะคะ จานใหญ่นะคะอ่าผักรวมจานใหญ่ก็เพื่อสุขภาพนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราต้องการมีสุขภาพนะคะ ก็ต้องทานผักเยอะๆด้วยนะคะอ่าส่วน นะคะ ก็มีเมนูอื่นด้วยนะคะอ่าก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนี่นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ ลูกชิ้น MK นะคะปลานะคะ อันนี้นะคะอ้ำก็ชอบมากๆนะคะอ่าอันนี้นะคะ ค่ะก็ เราก็มีนี่ด้วยนะคะสาหร่ายนะคะสาหร่ายนะคะอ่าเพื่อนๆชอบไหมเอ่ยนะคะ ถ้าหิวนะคะก็มาทานอ่าด้วยกันกับอ้ำนะคะนี่นะคะ หลากหลายนะคะแล้วก็มี หมูนะคะอ่าหมูสไลด์นะคะ สไลด์ก็มีนะคะอ่านะคะ เมื่อเราทานผักแล้วก็อย่าลืมเรื่องของโปรตีนด้วยนะคะ ก็มีอ่าลูกลูกชิ้นด้วยนะคะ มีลูกชิ้นด้วย เพื่อนๆจ๋าชอบไหมเอ่ยนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่า หมูสไลด์อีกแล้วนะคะอ่าโปรตีนนะคะจากหมูเนื้อด้วยนะคะอ่านะคะก็ สำหรับอ่าวันนี้นะคะก็อ้ำก็ได้เมนูแล้วสำหรับมื้อนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ว่าอ่าเพื่อนๆนะคะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็อ้ำขอนะคะให้ทุกท่านนะคะมีความสุขอยู่กับอ่าครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคนที่เรารักนะคะค่ะก็ขอให้มีความสุขในทุกๆสถานที่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาทาน MK ด้วยกันกับอ้ำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็รักๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ